มาติดตามเรื่องของระบบนิเวศทางทะเลกันหน่อยแล้วกันนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาพบว่ามีวาฬเกยตื้น แล้วณเวลานี้เป็นข่าวที่น่าเสียใจอย่างมาก เพราะตัวเลขของวาฬเกยตื้นนี่ ตัวเลขกลมๆประมาณ สี่ร้อย ตัวเข้าไปแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องความคืบหน้ากันหน่อยจากเหตุวาฬนำร่องหลายร้อยตัวเกยตื้นที่ชายฝั่งของรัฐแทสมาเนียของออสเตรเลียตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยพบว่าตายแล้วถึง สามร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถช่วยชีวิตวาฬได้เพียงแค่ ห้าสิบ ตัวเท่านั้นเอง ก็กำลังเร่งให้การช่วยเหลือวาฬที่ยังเหลืออีกประมาณ สามสิบ ตัวค่ะสำหรับรัฐบาลแทสมาเนียบอกเลยว่าปฏิบัติการช่วยเหลือจะเดินหน้าต่อไป ตราบใดที่ยังคงมีวาฬเหลือรอดชีวิตอยู่ ซึ่งทางผู้จัดการอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าแทสมาเนียบอกว่าพวกมันยังมีชีวิตรอด ตราบใดที่ยังอยู่ในน้ำ และเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีความหวัง แต่ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พวกมันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ทีมกู้ภัยต้องโฟกัสไปที่การจัดการเคลื่อนย้ายซากวาฬนับร้อยๆตัวออกจากชายฝั่ง โดยในอดีตซากวาฬที่ตายจะถูกนำไปฝังค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันบางส่วนก็จะถูกลากออกไปยังทะเลเปิด สำหรับปฏิบัติการช่วยเหลือวาฬเกยตื้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยนับวาฬได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว แต่ว่าจากการขึ้นบินสำรวจด้วยเฮลิคอปเตอร์ในวันอังคารเนี่ยมาเจอวาฬเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองร้อย ตัวในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ก็คาดว่าคงจะถูกกระแสน้ำพัดเข้ามา โดยทั้งสองกลุ่มน่าจะเป็นวาฬที่อยู่ในฝูงเดียวกันนะคะวาฬเกยตื้นแบบนี้ถือเป็นเหตุการณ์วาฬเกยตื้นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก เท่าที่เคยมีการบันทึกมาทำลายสถิติก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เคยมีวาฬเกยตื้นในเวสเทิร์นออสเตรเลียมากถึง สามร้อยยี่สิบ ตัวค่ะ